พวกสำนักพิมพ์มีปัญหาเยอะคือผมเป็นเอเจนซี่ ผมส่งรูปศิลปินดารา หรือรูปอะไรต่างๆก็ตามให้พวกเราช่วยลงให้หน่อย แล้วก็บอกว่าช่วยลงโปรโมทงาน gala dinner นี้หน่อยนะ ถ่ายรูปกับดาราคนนี้ช่วยลงในไทยพีบีเอสช่องนี้ช่องนี้ เสร็จแล้วส่งให้พวกเรา เสร็จแล้วพวกเราก็ลงตามนั้น เวลาผ่านไปเดือน 2 เดือนหรือผ่านไป 1 ปี พวกเราเอาภาพเดิมมาลง แต่ลงในหัวข้ออื่น ถามว่าทำได้ไหมผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ไหมผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ครับ เพราะเขาให้สิทธิ์แค่ไหนระบุไว้แค่ไหนมีสิทธิ์แค่นั้น ไม่สามารถนำเอามาลงงานข้ามประเภทได้ ตรงนี้จะมีเยอะๆครับ บางทีเราเองได้รับลิขสิทธิ์มาตามนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราไปใช้เราไปใช้อีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะมีเยอะนะครับ ซึ่งแต่กรณีภาพข่าวอย่างกรณีของพวก CNN Reuters อะไรต่างๆ โดยปกติเราต้องทำสัญญากับเขา เขาจะมีขอบเขตเลยว่าให้ใช้แบบไหนยังไงนะครับ มีบรรยายที่ สำนักข่าวแห่งหนึ่งเหมือนกัน เขาใช้ทั้ง Reuters ใช้ทั้ง CNN ใช้หลายที่บางสัญญาเขียนไว้ด้วยว่า ถ้ามีภาพ Reuters CNN คู่กัน ห้ามเอามาใช้คู่กันเด็ดขาด จะต้องแยกส่วนว่าใช้ของใครยังไงด้วยนะครับ นั่นก็มีรายละเอียดของมันที่มันเขียนเข้าไปในทางทฤษฎีค่อนข้างเยอะพอสมควร งั้นในโดยหลักกฎหมายลิขสิทธิ์คือ อนุญาตแค่ไหนมีสิทธิ์แค่นั้น